น้ำต้นเลยครับ
สวัสดีครับ ผมปืนบูมเล็กเซียนครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
มาสอบเกินไป
สองปอนด์ครับ
สองสองปอนด์กว่านะ ก็ลดสักโลนึง เราคุมไปแล้วกี่โลน่ะ
กูมาประมาณสามโล
สามโลนะ แล้วเราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาก็สองอาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่
บูมเล็กเซียนครับ
ครูบามือซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีมังกรเพชรสุวรรณครับ
ครับผมวันนี้เจอกับ
เจอกับเอ่อ
อสูรน้อยเคยเจอกันไหม
อสูรน้อยครับ ไม่เคยครับ
เป็นชื่อน้อยนี่น้อยจริงไหมเออ ก็หนาอยู่นะแต่เขาเล็กกว่าเราหน่อยแล้ววางเกมวางแผนไงดี
ครับ ครับ ก็ก็ไปเรื่อยๆครับดูบนเวทีอีกที
ไปเรื่อยนะ เออ เราชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์แล้ว ชนะที่ไหนบ้าง
ชนะที่นี่หมดเลยครับ
ที่นี่หมดเลยโอ้โห
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องบรรยากาศ
ไม่มีครับ
แล้วได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ก็ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีศอก
มีศอกมีหมัด
มีหมัดครับ
มีลูกบู๊แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ติดตัวครับ
ติดตัวนะ อาศัยใหญ่
ครับ
คิดว่าเอาอยู่ไหม
ก็ดูบนเวทีอีกทีครับ
<laughs> เออเราอะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบหกปีครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ไปพลอยหกสิบสองครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เป็นมวยบูมครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
เราชกมวยรวมๆเท่าไหร่ครับ
แปดสิบครับ
ฝากพี่น้องก็เชียร์หน่อยวันนี้
ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับน้ำต้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์ครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ก็ครับผม
ก็ผ่านเลย
ผ่านครับ
นะครับ น้ำหนักนี้เราคุมกิโล
น้ำหนักนี้ก็คุมไว้หกหกสิบนะครับ
อืม ประมาณกิโลนะ
ประมาณสามสี่สี่
สามสามสี่โล
สี่โลครับ
อ่าแล้วเราคุมมากี่วันสามสี่โลเนี่ย
ก็คุมมาได้สี่ห้าวัน
สี่ห้าวันนะ แล้วเรารู้ตัวกี่วันเนี่ยไฟต์นี้
ทีนี้ก็สองอาทิตย์นะครับ
สองอาทิตย์นะครับผมแล้วเราได้ซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับผม ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่สามนะครับ
ครับผมอยู่ที่จังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ครูบาบุญซ้อมมีใครบ้าง
บ้างเรามีกายสิทธิ์แล้วก็มีนพเก้าครับ
ครับผมเก็บตัวมารวมๆสองสามอาทิตย์
รวมๆก็ครับผม
หรือว่าเป็นเดือน
ประมาณสองอาทิตย์นะ
สองอาทิตย์ได้นะครับ
ครับผม
เพราะว่าล่าสุดเราเจอใครมา
เอ่มยอดชันชัย
ยอดชันชัยนะ
ครับผม
ชนะเขามา
ครับ
ชนะยังไง
ก็ชนะคะแนนนะครับ
ชนะคะแนนมานะครับ
ครับ
แล้ววันนี้เจอกับ
นี่เจอกับปืนครับ
เจอกับปืนนะ เห็นรูปร่างน้องเขาละเป็นไง
ครับ ก็ได้ครับผม
ใหญ่ได้อยู่
ได้ครับ
วางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ต้องรอดูบนเวทีนะครับ
เราดูบนเวทีนะครับผม
ครับผม
แล้วเราคิดว่าต้านความใหญ่ไหวไหม
ได้ครับ
เออ เอาลูกหนักขู่ไหวไหม
ได้ครับ
<laughs> อะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่ยี่สิบสามปีครับ
คนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่เรา
ไปไปก็หกสิบสองนะครับ
หกสิบสองนะพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
ครับผม แล้วก็เป็นมวย เดินต่อยนี่ครับ
อืมทางซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
หกสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ก็สามสิบสี่สิบนะครับ
ครับผมฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
ครับผมก็ฝากพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ